แม่งโคตรสนุกเลยเอาจริงนะชอบเลยนะป๊อปอุ้ยเริ่มไม่สนุกละแดกเข้าไปโอเค ผลไล่สปินเอ้าไม่มีแค่หมุนน่ะนะมีแค่นี้กาดพอยต์ต่อยกูเลยโอ้ยโอ้ยนี่กูกาดพอยต์นี่ไหน กูกาดพอยต์อ่ะ อืมกูตบ กูแดกผลอะไรเนี่ย สวัสดีครับตอนนี้ก็คือ comeback กลับมาแล้วครับเป็น อี พี ที่ สาม ของเราแล้วนะครับผมนะกับเกม Roblox Map King Legacy นั่นเองนะครับผมนะโอเคขั้นแรกเราก็มาที่กาลาซี่กันเลยดีกว่า <laughs> กาลาสีไม่ใช่กาลาซี่นะครับผมนะเออซื้อเรือพายนะสาเหตุที่ต้องซื้อเรือเรือพายไม่ใช่เรือแพงนะเพราะว่าตังค์เรามีแค่แสนห้าเดี๋ยวเราจะต้องเก็บไว้ทำฮาคีหรือว่าทำอะไรอย่างงี้นะครับผมนะซึ่งเอ่อแต้มของผลไม้เนี่ยครับผม status ของผมผลไม้ของผมก็เอ่อห้าร้อยแล้วนะครับผมนะโดยการที่ผมอัพสุขภาพแค่ห้าสิบซึ่งมันสามารถที่แบบว่าเวลาโดน skill อะไรเงี้ยโป้งป้างแค่ทีเดียวของ monster แล้วก็แตกได้อะไรเงี้ยนะครับผมนะโอเค quest ของเราเนี่ยไปเกาะต่อไปก็คือเป็นเกาะนี้นะครับเป็นเกาะของเกาะอาลองที่มีนามะสเต็กคาราเมลหรือว่านามิจังด้วยพูดก่อนเลยว่าครั้งที่แล้วที่เราทำการสุ่มผลปีศาจแบบโหจะสุ่มเละเอาพูดตรงว่าสุ่มเละจริงๆนะครับผมนะเราโดนโดนกันหนักจริงๆครับผมนะโดยการที่ อี พี แรกก็คือเวลประมาณร้อยกว่า อี พี สองแม่งเหมือนไม่ได้เวลเพราะว่าหรือ อี พี แรกก็เวลประมาณเนี้ยนึกออกไหม อี พี สองเหมือนเหมือนไม่ได้เวลแค่ทำแลบนิดหน่อยพอทำแลบเสร็จปุ๊บก็มาสุ่มผลปีศาจหลังจากสุ่มผลปีศาจเสร็จปุ๊บมา อี พี สามเราก็มาทำการเก็บเลเวลเหมือนเดิมถ้าหากว่าอยากจะให้ผมแบบกลับไปสุ่มผลอย่างเงี้ยเฮ้ยเฮียอะไรวะน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือผมผมผมเคยมาแบบนี้นะครับผมนะเออเกาะนี้นะแต่ว่าเกาะเนี้ยพูดตรงๆว่าแม่งไม่มีที่อุ้ยเฮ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 ียอะไรอ่ะ มันคืออะไรวะน่ะอย่าฆ่ากูก็พอกูขอแค่นั้นได้ไหมคือแบบนี้เหมือนจะไม่มีตัวจุด save นะครับจากที่ผมดูแล้วนะครับผมเห็นไหมว่าไม่มีตัวจุด save เนี่ยไม่ไม่มีจุด save กับผมนะเออเนี่ยดูดิอันนี้ตัวอะไรใช่ปะอันนี้ก็เป็น quest เหมือนกันนะตัว quest เหมือนกัน แต่ตัวจุด save ไม่มีรู้แค่นี้นะครับผมเห็นไหมสังเกตว่าไม่มีครับผมนี่คือเป็นปราสาทอาลองอาลองปาร์กันเองนะครับผมนะดูไงก็ไม่มีหรือกูหาไม่เห็นวะเห็นปะดูไงมันคือไม่มีนะครับผมนะเออแต่ถ้าหากว่าไม่อยากจะมานั่งเวลอย่างนี้นะครับผมนะเออก็สามารถที่จะไปได้เลยเจ้าเก่าเจ้าเดิมกับเรื่องของ Mammoth dot shop ครับผมนะสุ่มไก่ตัน King Legacy เริ่มต้นเพียงแค่สิบบาทสิบบาทก็สามารถที่จะมีโอกาสได้รหัส King Legacy Level ตันนะครับหรือว่าไก่ King Legacy นั่นเองกดลิงก์ด้านล่าง description นี้ได้เลยกับ Mammoth dot shop ของเราครับผมนะอ่ะเลื่อนลงมาข้างล่างตรงนี้ครับผมนะอ่ะนี่ครับผมนี่ก็คือเป็นตู้ไก่คิงครับผมจะสุ่มต่างๆนานาก็คือจะเป็นเรื่องของนี่นะครับสุ่มเอ่อดาบรุ้งดาบเลื้องดาบมุรบาสะสามดาบสุ่มดาบเซเบอร์อย่างเงี้ยครับสุ่มหอกสโลหะด้วยนะครับผมนะเออแล้วก็สุ่มเป็นของอุปกรณ์ต่างๆนานาซึ่งโอกาสเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะอ่ามีโอกาสได้รหัสมูซึ่งค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับผมนะแต่ถ้าหากว่าไม่อยากจะแบบสุ่มเพราะว่ากลัวเสียสิบบาทและเสียมากเกินอ่ะก็ไปหนึ่งร้อยห้าสิบเลยครับผมนะอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบนี่พูดตรงๆว่ามีโอกาสได้เคียวด้วยเห็นไหมครับผมนะเออเขาแบกเคียวอยู่บนหลังคาตาคุริตัวนี้นะครับผมนะอ่ะถ้าสนใจจริงๆครับผมนะกับรหัสไก่ตัน Blox Fruits Blox Fruits หรือว่า King Legacy ก็กดลิงก์ด้านล่างได้เลยเห็นไหม Blox Fruits ก็มีครับผมนะเออห้าบาทสิบบาทเท่านั้นนะครับผมถ้าหากว่าพร้อมแล้วก็มาทำการเล่นกันต่อเลยดีกว่านะจ๊ะโอเค โอ้นี่ก็คือเป็นตัวที่ขออภัยในเสียงรบกวนนะครับเพราะตอนนี้ก็เริ่มเช้าแล้วครับผมนะเป็นเวลาประมาณตีสามสี่สี่นาทีแล้วนะครับผมนะอ่าดูได้เลยนะครับผมว่าเป็นเรื่องของฮัสเนะมิกุกำลังทำท่าแบบว่า <laughs> มาเลยยิบมันคล้ายๆยิบมันอะทำท่าเนี้ย <laughs> เออมันเป็นท่าอะไรคุ้นๆวะเหมือนมีคนเคยทำท่านี้อยู่หรือเปล่าแต่ว่าคิสรุปทำท่านี้ซารุปะยาสกานีนี่พอไหมเออแต่ท่าเนี้ยมันเหมือนไอพีแมนยิบมันอะนะครับผมเหมือนจัดเลยครับผมโอเคก็ฆ่าเป็น fisherman ทั้งหมดเอ่อร้อยแปดสิบตัวนะครับผมนะอ่าตอนนี้ผมก็มีผล spike อยู่ครับผมโอเคกด Z ดูสกินบางตอสกินบางตอเฮ้ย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 กด S วิ่งวิ่งวิ่งกด X X ออก X มันวิ่งได้กด Control วิ่งก่อนครับผมนะเออกด Spike Cash บูมบูมบูมเข้ามาบูมบูมบูมแล้วก็ V V กิ้งหลุนหลุนครับผมนะโอเคหลุนหลุนบายแดกเข้ามาแดกเข้ามาครับผมนะโอเคแดกเข้ามาแล้วก็กด Z สกิลิงบิงซิงสกิลิงบิงซิงแล้วก็กด X ไม่ได้กด scash ไปสกิลิงบูมบูมบูมโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียไอ้เฮียกูต้องไปเอาเอาเรือเร็วหน่อยละกันโอ้โหต้องไปใหม่อะเพราะว่ามันไม่มีเนี่ยเนาะมันไม่มีแบบว่าที่จะ save อะแล้วกูจะต้องทำยังไงกูก็ต้องขับไปใหม่เงี้ยเหรออ่าแล้วก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะเข้าท่ามาใหม่กูแก้แค้นได้เฮ้ยกูต้องกูต้องไอ้นี่ใหม่เหรอรับ quest ใหม่โอ้โหไอ้เหี้ยกูต้องฆ่าเทียตัวดีสุดอะสุดถ้าหากว่ามันแบบตัวต่อตัวผมว่าสู้ไหวเห็นปะมันมันแรงมากเนี่ยลุนๆไปอะฟันแม่งเลยไอ้เหี้ยอู้กูแตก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 โอ้โหดูเลือดกูสิอยากให้กูรอดอีกนะเฮ้ยที่นี่มันโอลาใส่ดูดิเฮ้ยแม่งโอลาอยู่ไอ้เหี้ยเอาดิโอลาวิ่งยัดหน้าแม่งเลยนี่แน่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 ฮูนแตกเข้าไปแตกสองละอ๋อเนี่ยอันนี้มันตัวตัวโหดไม่หว่าเราต้องฆ่าตัวนี้เว้ยท่านผู้ชมครับผมนะโอเคซิงซิงซิงเข้ามาครับผมนะซิงซิงซิงฟีดโอเคขาดอีกสองตัวซีกรีปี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 ซิงซิงซิงครับผมนะโอ้โหเอาเว้ยเอาเรื่องอยู่เว้ยโอเคเราต้องอย่าลืมซื้อนี่เลยนะคูณสองด้วยท่านผู้ชมครับอุ้ยเฮียมันเกิดตรงนี้เกิดสกายเลยโอเคโห Robux ของผมจากสามหมื่นอะเล่นเล่นแบบนี้ทีกูหมด Robux ไปเท่าไหร่วะเนี่ยวัยรุ่นเอามาแล้วครับผมโห Robux ผมหมดไปแปดพันเพราะ map แบบนี้นะ map King Legacy นะครับผมนะเออแต่แม่งโคตรสนุกเลยเอาจริงนะชอบเลยนะผมนะเออซิงกิริปอซิงกิริปอซิงกิริปอโอ้โหนะซิงกิริปออุ้ยเริ่มไม่สนุกละไอสัตว์โหแล้วแม่งกูจะฆ่าได้อีกตัวแล้วอ่ะกูโดนต่อยแตกครับผมนะจะทันนะวะทุกคนคิดว่าทันนะอ่ะเรือ ห้าเค เลยโหต้องมี game pass อีกกูไม่ไหวเลยนะสัตว์เนี่ยเหรออันนี้คือเรือใช่ปะมาดิกูซื้อเลยอ่ะเอาดิเอออย่าหมดนะอันนี้อย่าเพิ่งหมดนะเนี่ยแบบเนี้ยขอร้องเอาไม่ใช่เรือไอ้เหี้ยกูซื้ออะไรไปอ่ะ log post Legacy post คืออะไรอ่ะกูต้องซื้อไหนเอาซื้อ boat อันนี้โอ้ห้าร้อย Robux กูเสีย Robux ฟรีอีอะไรเนี่ยมันคืออะไรอ่ะโพสต์มรดกคืออะไรบอกผมหน่อยเว้ยท่านผู้ชมเว้ยอาจจะยังไม่ต้องใช้ตอนนี้ก็ได้ว่ะกูว่าโอ้ชีวิตเอาเฮ้ยกูใช้ game pass แล้วเนี่ยโหต้อง อี เอ็กซ์ พี คูณสองกูยังไม่ใช้อีกไอเวนอ๋อนี่ไงต้องซื้อเอามาดิเรือเรือเรือของมีฮอกตาเยี่ยวบูมไม่เห็นเร็วเลยวะเฮ้ยมันไม่ใช่เรือ S มันก็เลยไม่เร็วนี่หว่าใช่ป่ะอ๋อสี่เนี่ย log post ghost ship change navigator คืออะไรอ่ะใครรู้บอกด้วยนะเปลี่ยนการนำทางคือให้กูนำอุ้ยเร็วเร็วอุ้ยเร็วเร็วขอถอนคำพูดเร็วอยู่เร็วอยู่วัยรุ่นโอเคกูสู้ใหม่ไอ้เฮียนี่ใกล้ตายแล้วก็จำได้นี่แน่ เออเออเออมีคูณสองด้วยสัตว์ขึ้นอย่างเร็วครับผมเปลี่ยนผลไม้ปีศาจดีกว่านะง่ายๆนะครับผมนะเออผลนี้แม่งกระจอกชิบหายครับผมผลแมกมาก็น่าสนใจนะเอออุ้ยถ้ากินผลแมกมาฟาร์มนี่เร็วเลยนะเอาจริงนะครับผมแต่ผลเข็มใช้ไปแล้วอันนี้ผลหมุนผลสปินใช้ไปแล้วอันนี้คือใช้อยู่ผลหนามอ่าอันนี้คือใช้หนามกูใช้เข็มอยู่อ๋อกูใช้เข็มอยู่โอเคตอนนี้กูหมุนเลยสปินมากูแดกผลสปินแล้วกันนะผมนะนี่แดกเข้าไปโอเค ผลลายสปินเอ้าไม่มีแค่หมุนนะนะมีแค่นี้มึงจะบ้าหรือเปล่าไอ้ชายโอ้โหไอ้เหี้ยกูต้องวิ่งไปไกลต้องหนีมันก่อนเลยแม่งจะมาล่อกูสังงานไอ้เหี้ยนะครับโอ้ยลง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 ไอ้เหี้ยแดกแดกผลหมุนแล้วดูมีแค่นี้ผลหมุนปวดหัวเลยกูไอ้เหี้ยผลมนุษย์อ่ะอ่ะกูลองแดกผลมนุษย์ดิเออผลมนุษย์เป็นไงห้าแดกเข้าไปครับผมนะนี่เออผลหนักคืออะไร Z Z skill หนักครับผมนะ skill Z โอ้โห แม่งเป็นไอ้นี่ heavy point ครับผมนะโอเคลองไปบอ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  ไอ้เหี้ย heavy point แม่งเอากังฟู point ไปไง โอ้เจาะอุ้ยสี่ยามมากาด point ต่อยกูดิโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยนี่กู guard point เนี่ยไอ้สัตว์ กู guard point อ่ะไอ้เหี้ยแต่มึงตีกูแบบสักกูกากเลยอ่ะไอ้เหี้ยบ้าหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยกู guard point อยู่อ่ะกลมๆอ่ะแม่งตีกู ขี้กูแตกเหี้ย อันนี้คือ change navigator ghost ship คืออะไรผมไม่เข้าใจนะครับผมนะเออมาตามรอย quest เหมือนเดิมไป มาวีโอ้มฮอน point ควิดเหรอเนี่ยกูลองควิดดิ เนี่ยนะแค่เนี้ยนะเบียร์ นี่ monster point กูตบอืมกูตบ กูแดกผลอะไรเนี่ยเหี้ยเปลี่ยนดิสัตว์เอ้ยมนุษย์อาระเบิดใช้ไปแล้วหมาป่าเออมึงอย่างนี้ก็ werewolf รอวันหอนจาบาครับผมเบ้อแห่งซีพีนายนี่ก็มันนี่แดกเข้ามาจาบาเออมาดิสัตว์ X อะ X ไม่ได้ V X C V ยังกดไม่ได้กูกูซื้อกูซื้อเรือใหม่จนตังกูหมดด่ากันเนี่ยเฮียไม่มีปัญญาแล้วเนี่ยกูว่าขับแม่งอยู่ไงเฮียแต่ว่าเรือเรือลงศพตอนแรกผมคิดว่าช้านะแต่เหมือนมันเริ่มแบบความเร็วมันเริ่มแบบเห็นไหมเริ่มแรงขึ้นเห็นไหมฟื้นเห็นไหมเริ่มแรงขึ้นฟื้นฟื้นมาเห็นไหมนี่เห็นไหมยอดจริงๆเว้ยอันนี้อ่ะหมาป่ากดแซดแปลงร่างก่อนใช่ไหมปุ่มอุ้ยยังเท่ควรได้ด้วยเอาว่ะแรงว่ะเนี่ยแรงแน่นอนนะเนี่ยโอ้ยตกดอกครั้งหนึ่งไอ้เหี้ยเออกดกด X กันเตะสามครั้งโอ้โหแรงอยู่ ซีสไลด์การอากาศครับผมบุมโอ้ยเหี้ยอันนี้มันไปนี่ท้าวายุนี่หว่าอุ้ยคืนจันเต็มดวง อุ้ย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 ลากลากไส้ไอ้สัตว์ skill ลากไส้เตะลากไส้ที่โคตรแรงหุ้ยโหดว่ะนี่ครับผมนะเออแบกแบกผลปีศาจนี้มันโหดหมาป่าบูมบูมบูมครับผมนะเออโอ้ยแม่งต่อยกูงี้เหรอเตะท้าวายุยัดหน้าแม่งเลยเออเอาดิอ่ะรอบนี้หุ้ยแม่งแม่งพลังเพิ่มขึ้นด้วยนะเว้ยเหมือนเหมือนเวลาแปลงร่างพลังเพิ่มขึ้นใช่ปะ Z เออเห็นไหมพลังหกร้อยอ่ะดูดิกดกด Z ปุ๊บพลังเพิ่มขึ้นเป็น สามพัน เอาว่ะกด V ลากไส้ก่อนนะผมขั้นแรกคือลากไส้ก่อนนี่ลากไส้ลากไส้ลากไส้มาครับลากไส้มาก่อนเออพลังลากไส้พอลากไส้เสร็จปุ๊บก็เดินเตะท้าวายุครับผมแล้วก็เตะโลกีสามทีครับผมนะอ่าแล้วกระโดดหนีครับผมโอ้โหเฮียดูดอสโคตรเท่อะเฮ้ยเท่จริงอันเนี้ยยอม โอ้โหมันเท่จัดเลยอ่ะเอาจริงวัยรุ่นอุ้มเดินเขาเรียกว่าลากไส้ครับ skill ลากไส้ก่อนลากไส้แล้วลากครับลากมาลากมาครับผมแล้วก็เท้าอายุยัดหน้าไปครับผมโอ้โหเหี้ยแม่งฟาร์มโคตรเร็วนะเว้ยเนี่ยเอาจริงเว้ยฟาร์มเร็วมากเอาจริงท่านผู้ชมไม่อยากบอกเลยครับผมนะเออเอาดิมากูลากไส้ปุ๊บมาถึงลากไส้ก่อนนะสูตรคือลากไส้ก่อนใช่ไหมลากไส้เสร็จปุ๊บอ่ะพอลากไส้เสร็จปุ๊บเท้าวายุยัดตูมเข้ามาครับผมนะซุ่มระบำโอ้โหโคตรโหดครับผมนะอันนี้ขวดไม่ได้นะขวดแม่งเบาเกินนะผมเตะสามทีแตะแตะแตะครับผมนะโอเครอเท้าวายุมาไอ้นี่มันจะตีกูเหรอเท้าวายุยัดหน้าไปครับผมนะเออโหโหดมากเอาจริงครับผู้ชมกดรับ quest สี่เวนเออนะครับมาเหมือนเดิมครับลากไส้ไปครับ โอ้ถ้าลากไส้นี่โหดถ้าลากไส้แม่งเท่ด้วยมันควรอ่ะตุ๊บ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 ครับผมนะเท้าอายุโป่งเข้าไปเตะสามทีปัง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 เข้ามาครับผมโอเคมา เราอุ้ยแม่งต่อยแม่งต่อยดัชนีเหล็กใส่กูไอ้สัตว์ดัชนีเหล็กใส่กูเหรอเท้าอายุยัดหน้าไปอีกตัวเดียวครับผมนะโอเครอขวนครับขวนครับขวนครับลากไส้ครับ ลากไส้เตะสามทีแตกครับผมนะโอ้โหแป๊บเดียวดูดิเชี่ยขึ้นโคตรเร็วอ่ะโกงจัดท่านผู้ชมเอาจริงไม่อยากพูดเลยครับผมนะอ่ะรอรอเดี๋ยวรอลากไส้ skill ลากไส้มาครับผมนะลากไส้ครับ ลากไส้ครับกูลากไส้ครับผมนะกูลากไส้มาแล้วกูท้าวายุยัดโป้งเข้ามาครับผมนะโอเคเตะสามทีจะจะตมเข้ามาเออเอาดิโหดอยู่นะท่านผู้ชมเนี่ยสองละแป๊บเดียวดูฟาร์มแป๊บเดียวกด X เตะตมตมครับผมนะท้าวายุไปครับผมอุ้ยมึงปล่อยกูเหรอ ได้เดี๋ยวกูลากยัดนั่นอย่างนี้เลยลากยัดยัดครับผมกูยัด กูยัดครับผมกูลากยัดครับผมนะกูลากยัดครับผมเออลากยัดรับรับ quest ใหม่กันเออแล้วท้าวายุยัดไปตูมเข้ามาครับผมนะโอเคเตะสามครั้งต่อต่อต่ออืมลากไส้มาซุ่ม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 ไปลากไส้ไปลากไส้ไป ลากไส้ไปลากไส้ไปลากไส้ไปแล้วเตะสามครั้งต่อต่อต่อครับผมท้าวายุโป่งเข้ามาครับผมอืมดูดิ level up อีกแล้วท่านผู้ชมมารอลากไส้ครับผมจังหวะนี้ลากไส้ไปก่อนเลยครับผม โหแม่งวิ่งลากอย่างนี้เลยเหี้ยโกงมากครับผู้ชมดูดิโอเคท้าวายุยัดไปตูมเข้ามาครับผมเตะเตะแซงแซงแซงโอ้โหมันมากไอ้เหี้ยเพลินมากกูเพลิดเพลินกับการใช้ผลปีศาจมันตอนนี้ครับผมนะอุ้ยเหี้ยเตะเตะไม่โดนกูลากไส้ไปก่อนแล้วกันโอเคสวยเฮ้ย quest ต่อไปไปยังวะ อ๋อนี่ไงเปลี่ยนเป็น quest ละเปลี่ยนไปเป็นตัวนี้ครับผมนะชื่อว่านาเซกูดครับผมตัวนี้นะชื่อออมชื่อออมเวอ่ะชื่อออมเวอ๋อไม่ใช่มัน โอ เอ็ม อเวค่าไอคาเรสฟิชแมนนี่คาเรสฟิชแมนก็ตัวนี้นะเนี่ยคาเรสฟิชแมนเห็นปะกูลากตัวเดียวเลยอ่ะกูฆ่าตัวเดียวเลยอ่ะ เออลากไส้ไปครับผมนะเออกูเตะสามทีป๊อป๊อป๊อครับผมนะท้าวายุเบงเข้ามาอ่ะดัชนีเหล็กมากูหลบได้หมดอะไม่โดนกูหรอกกูแค่นี้ เอาเดี๋ยวให้โดนนะเอาให้โดนนะ นี่โดนยังโดนอยู่ครับผมท้าวายุไปครับผมนะเตะสามทีป๊อป๊อป๊อโอ้โหดู quest โคตรเร็วอ่ะเอาจริง quest เร็วมากอ่ะเดี๋ยวรอมันมามันเกิดปุ๊บกูลากไส้ยาสามสองหนึ่งเกิดมาลากไส้ครับบบบบบบเห็นปะ skill แม่งโกงจริงครับผู้ชมเอาจริงนะครับผมนะเออเตะปะปะปะครับผมนะยัดเข้าไปอันนี้ยังไงต้องเตะก่อนแล้วยัดแล้วลากไส้เว้ยแล้วดีเดย์จะพอดีแล้วเตะปะปะปะครับผมนะเอาล้มเอาดิโคตรเร็วอ่ะอ่ะเก้าห้าแล้วตอนนี้โอ้โหแล้วก่อนจะก่อนจะพันเนาะอันนี้มันเร็วมากครับผู้ชมดูนะกูเตะก่อนสามทีป๊ะปะปะครับผมนะวายุแล้วก็ลากไส้ครับนี่ นี่ครับนี่ครับลากไส้เสร็จแล้วเตะซ้ำครับผมนะเออปะปะปะเนี่ย combo นี้โอเคเอาไปเอาไปใช้กันได้นะครับแต่ผมว่าน้องๆน่าจะมี combo ส่วนตัวของน้องอยู่แล้วอันนี้กูแบบทำเป็นสอนไงเฮียแต่ความจริงแม่งโคตรไก่เลยกูกูเตะปะปะปะกูลากไส้เบิกลากไส้จริงๆโอ้โหโดนกูลากไส้ดูมันล็อกอ่ะมันทำอะไรไม่ได้อ่ะเอาหลอกหลอนใส่อ่ะอย่างเงี้ย เตะปะปะปะแตกอือหือไอ้เหี้ยแล้วใครจะชนะกูได้วะบนโลกเนี่ยกูล็อกงี้เลยกูเตะปะปะปะเท้าอายุปงลากไส้ยัดอือหืออือหือลากไส้ครับถ้าลากไส้แม่งไม่มีใครชนะได้กูบอกแค่นี้ปะปะปะเรียบร้อยอ่าเดี๋ยวกูเปลี่ยนสถิติ up ไปหนึ่งร้อยผลไม้อีกร้อยหนึ่งครับผมไม่เอาเลือดแล้วจังหวะนี้เพราะเลือดมันเยอะแล้วไงแปลงร่างเลือดมันเยอะไงนึกออกไหมอ่ะผมลองเตะอีกทีนึง skill เตะเป็นไงเตะปอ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 ครับผมนะเคยัดโบงเข้ามาลากไส้ตายเลยเนี่ยมีสิทธิ์ตายเลยเนี่ยไม่ตายก็เกือบอ่ะไม่เกือบก็ซ้ำอ่ะซ้ำก็เตะก็ร่วงอ่ะซ้ำก็เตะก็ร่วงอ่ะเหี้ยโกงมากเลยแล้ววนอยู่ไงชีวิตอ่ะไอ้เราฟาร์มโคตรง่ายอ่ะอย่างมันอ่ะแล้วเวลาสู้คิดกันเนี่ยผมผมก็โดนเงี้ยอ่ะดูดิจะจะทำอะไรกูโดนอ่ะไม่ไม่มีทาง skill กูโดนอ่ะการสู้เงี้ยครับผมโอเคเนี่ยลากไส้ยัดเงี้ยอุ้ยแม่งลากไส้ไม่ได้อ่ะไม่เป็นไรอ่ะชึบกูรู้มันจะทำกูเตะบอกบอกบอกเข้ามายัดเข้าไปเรียบร้อยกูบอกแล้วกูแม่งคือโนหนึ่ง King Legacy ครับผมรอจังหวะ X เตะยัดนะให้เรียกยัดหน้าเตะยัดหน้าพอผมเท้าอายุโบงเข้ามาลากไส้ครับผมเรียบร้อย combo นี้ใช้ได้นะลองไปใช้ได้ครับผมนี่ลากไส้เสร็จเตะตรงตรงสลายหมดเอาจริงอ่ะลองลองเปลี่ยนผลบ้างไหมไอ้ไอ้ผลนี้คือกูรู้หมดแล้วไงกูไปเก่งซะแล้วไงตะกี้ผลหมาป่าละผลสติงโอ้ต่อไปสติงเหรออุ้มมืออะสติงกับอุ้มมือกูว่าอุ้มมือใช้ไม่ได้แน่นอนสติงกับอุ้มมือค่อนข้างมั่นใจว่าใช้ไม่ได้แน่ๆเพราะอะไรรู้ไหมเพราะถ้าหากว่าใช้ไปเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะใช้ skill ได้ skill เรายังไม่ถึงนะ skill ต้องพันหนึ่งอะนี่หกร้อยเองอะกูคือกูต้องลากไส้ไปก่อนง่ายๆก็ผมนะเอาเขาอยู่เวลาลากไส้ครับผมนี่เอาดิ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 ตายเนี่ยมีสิทธิ์ตายได้นะเอาจริง เรียบร้อยครับผมแตกครับผมบอกแค่นี้แหละโกงชิบหายเอาตรงๆนะอันนี้แม่งใช้ไม่ได้ก็เซ็งนิดนึงนะแอบ fail นิดนึงเออเนี่ยผมประตูโอ้โหถ้ากูใช้ผลประตูกูยิ่งใช้ไม่ได้แน่นอน status กูยังน้อยอยู่ไงอ่ะห้าสิบยัดเข้าไปเพิ่มไปเลยโอ้ยเปลี่ยนละเป็นนามิละเออสองสามแปดละมาอาลองเหรอจะได้ดาบอาลองเอาวะใช่ปะอันเนี้ยให้อาลองดูดูหน้าแม่งอ่ะโอ้โหว่าใช่อาลองแน่ๆเนี่ยชัวร์ป้าสองร้อยสามสิบหรอ combo เดิมเลยยัดหน้าเสร็จกูท้าวายุเสร็จกูลากไส้ครับผมนะอุ้ยลากไส้ไม่ได้โดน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 ขัดขวางครับผมเนี่ยฟันมา skill ขอดู skill หน่อยคือมึงไม่ไปทางทำกูตายได้กูรู้แค่นั้นอ่ะ skill มาโอ้ยแม่งวิ่งมาฟันไอ้สัตว์ไอ้ยัดหน้าไปท้าวายุไปโอ้ลากไส้มาเนี่ยโอ้ลากไส้เหมือนเดิมมึงจะรอดไงอ่ะ ก็ไม่รอดอ่ะเพราะระดับนี้ไงมันลากไส้ไหวไงเขาจะยังไม่ได้ดาบอาลองเลยอ๋อมีกุญแจนี้อันนึงนะเออไว้ซุ่มผลนี่ <laughs> ไอ้เหี้ยสนุกว่ะครับผมนะประมูลเท้าอายุยัดมาแล้วลากไส้ครับผมตึงๆอุ้ยเหี้ยหยุดกดกดวีแล้วมันมันมันแบบ combo มันกดเร็วไม่ได้นะครับผู้ชมมันจะแบบหลุดนะเอาจริงครับผมนะเออเอาดิเฮ้ยอะไรเสียงอะไรอ่ะใบนี่ฉลามนี่ไง เออมาดิไอ้สัตว์อ๋อต้องอยู่ในรูปแบบปกติก่อนโอเคใช้กับโป้งเข้ามาโอ้โหเอาว่ะร้อยหนึ่งอะถ้าร้อยหนึ่งจะใช้ skill ได้นะครับผมนะโอเคอุ้ยอยากอยากดู skill แต่ละอันจังเลยอะนะครับโอ้โหต้องต้องร้อยหนึ่งเลยวะดาบยังไม่ up เลยประชิดก็ต้อง up นะเอาจริงๆอะถ้าประชิดไม่ up แบบบันไลเลยนะครับโอเคไม่เป็นไรใช้ดาบอาลองเฉยๆแค่แค่นี้ก็รู้ว่ามีดาบอาลองก็เท่ละนะแปลงร่างเหมือนเดิมครับผมนะรับ quest เหมือนเดิมครับเดี๋ยวโดนกูลากไส้ครับผมนะโอเคเตะเข้าไปครับผมบมบมบม บมเข้ามาครับผมมาหลอกหลอนลากไส้ไป กูท่าแม่งโกงจริงเลยดิ ไอ้เชี่ยไรเทียมทานอะตัวเนี้ยเอาสมมติโดนโดนแบบท่าท่านี้ก่อนอะท่าวีก่อนอะจะจะป้องกันยังไงจะหลบยังไงวะ อ่ะสมมติ พี วี พี กันนะผมกด V ใส่ก่อนเลยอะสมมติว่ายังไม่กด skill X กับ C ใส่นะผม V อย่างเงี้ยใส่เลย จะป้องกันไงเพราะมันดึงใหม่ๆมันไปไหนมันก็ไปหมดเห็นป่ะดูดิ แล้วก็เตะอัดสองทีเรียบร้อยอ่ะผมถามหน่อยจะสู้ยังไงคือสู้ไม่ได้เอาจริงนะโอ๊ย quest ใหม่แล้วเหรอโอเคไปเลย quest ใหม่แล้วไปเลยครับผมนะมาอู้เรือมันยังอยู่ที่เดิมครับผมนะโอเคถอยหลังกันเฮ้ยกูกูเป็นหมาแต่กูนั่งเรือได้ เฮียก็เท่ครับผมนะเออก็เท่เก๋กูเลยโบนะฮะอีกสามร้อยกูจะเปลี่ยนเป็นผลสปริงครับผมนะแดกผลละผลสปริงจะได้รู้ skill ของผลสปริงว่ามันจะเป็นขนาดไหนนะผมจะไล่ผลปีศาจไปเรื่อยๆนะแต่ถามว่าควรจะไล่ผลไม้ถาวรไหมผลไม้ถาวรมันก็น่าสนนะเอาตรงเนี่ยมันก็ราคาไม่แพงนะเออมันก็ไม่ซื้อผลไม้ถาวรแต่แรกวะเอองงไหมทำไมไม่ซื้อผลถาวรแต่แรกโอ้สปริงแม่งอยู่นี่เลยโอ้ควันอยู่นี่เงาอยู่นี่อุ้ยสปริงทำไมสปริงมันแบบในในกระเป๋าอะนึกออกไหมอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะในกระเป๋าสปริงนะนี่สปริงแม่งอยู่ตรงนี้เห็นปะแต่อุ้มมือกับเงาอะอยู่กากกว่าสปริงนึกออกไหมผมจะอธิบายให้ฟังก็คือ อ่ะสปริงอยู่นี่ อ่ะเงาอยู่นี่เห็นปะ ความรักอยู่นี่แต่อยู่บนหัวนี่ความรักแต่อยู่บนหัวสปริงเอองงเลยมันไล่อย่างไรเนี่ยผมงงอันนี้งงนิดนึงนะภัตตาคารบาราจิเอครับผมนะโอ้โหสวยนี่ไงหยุดตั้ง spawn โอเคต้องตั้ง spawn ที่นี่ไม่งั้นบรรลัยไส้โอเคได้กูว้าขึ้นมาข้างบนได้ไม่ต้องห่วงค่าเทรนเนอร์เชฟสี่คนครับผมนะอันนี้คือใครอันนี้ quest เหมือนกันมึงแน่ๆเทรนเนอร์เชฟอ่ะมันวิธีการโคตรง่ายนะแปลงร่างเสร็จปุ๊บใช่ปะ ลากไส้ครับผม เดินลากไส้ครับ เรียบร้อยพอลากไส้เสร็จปุ๊บใช่ปะกด X เตะโลกีครับผมนะเตะโลกีปังๆครับผมนะสไลด์ไปเรียบร้อยครับผมแตกสองอ๋อมันมันมาไม่หมดมาไม่หมดไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมโอเคควรไปควรไปควรไปอ๋อถ้าหากว่าอันนี้มันอัพโจมตีประชิดด้วยก็จะขวนแรงนึกออกไหมครับ โอเคลากไส้ไป เออเอาดินี่ครับผมขึ้นมารับ quest ต่อหุ้ยเร็วนะเนี่ยแม่งเวลโคตรเร็วเอาจริงท่านผู้ชมนะครับผมนะสามตัวไม่ถึงนะครับมันต้องแบบค่อยๆไปทีละสองอ่ะต้องฆ่าทีละสองเนี่ยเออถือว่าเริ่มเริ่มเสียเวลาแบบนี้เริ่มช้านิดนึงนะปกติถ้าถ้าลากมอนแล้วแบบมันมันในนี่ได้เลยนะมันแบบเก็บมอนได้ครบเลยอ่ะสี่ตัวจะเร็ว นะแต่ว่าเหมือนทาง King Legacy เขาไอ้นี่นะเออทาง King Legacy สมมุติว่าเราลากมอนมาตรงนี้ใช่ไหม ลากมอนแบบปุ๊บมันก็ทำการเด้งกลับจุด spawn นะครับผมข้อเสียเลยอันนี้เป็นข้อเสียนิดนึงนะ เออไม่ควรเกิดขึ้นนะครับผมแต่ว่าการฟาร์มปกติผมที่เห็นเขาใช้ก็คือใช้ผลแมกมาฟาร์มมันเร็วจริงอะผลแมกมาแต่ว่าเดี๋ยวใช้แน่นอนไม่ต้องห่วงนะผลแมกมาแม่งเร็วจัดเลยมันเร็วแบบเร็วเหี้ยใช้คำนี้ดีกว่า ยืนยืนอยู่ตรงจุด quest เลยอะยืนจุด quest แล้วก็ spawn เออเขาเรียกว่ากดยิง skill อย่างเดียวนึกออกไหมฮะเนี่ยสมมติผมยืนอย่างเงี้ยแมกมาก็ยิงตุ้ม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 อย่างเงี้ยโกงปะล่ะเสร็จแล้วก็ ลากไฟมา เอ็กเตะไปซุ่มเข้ามาโอเค เนี่ยก็ quest อยู่ไงเร็วนะผมพูดก่อนโอเคแล้วก็ทำการลากมารวมของผม X และ C ครับผมโบกเข้ามาเห็นไหม เร็วมาก อย่างนี้ก็ถือว่าเร็วนะเริ่มเริ่มจะชำนาญละนะเวลาเราจะเก่งอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมนะเราก็ต้องฝึกฝนนะของเงี้ยแต่เราก็ชำนาญรู้รู้หลักรู้อะไรของมันใช่ไหมว่าวิธีการทำยังไงนะแต่กูพูดแล้วกูว่าแบบแป๊ก <laughs> เสียหมาเลยเฮีย <laughs> พูดเสร็จจะแอคซะหน่อยเอาไอ้สัตว์ทำพลาดเองนะอีเวนเออผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะแต่ก็ก็ไม่เก่งอ่ะ <laughs> ง่ายๆนะเห็นปะก็ทำไปปึ๊บแต่มันจะมีวิธีเร็วกว่านี้นะน้องๆก็น่าจะรู้สูตรกันแต่ผมแม่งรู้แค่นี้แหละต้องค่อยๆเรียนรู้ไปนะผิดเป็นครูอะนะครับผมผิดก็ไม่มีใครว่าแพ้ไม่มีใครว่าล้มก็ไม่มีใครว่านะครับผมนะแค่ได้ลงมือทำนี่ก็คือที่สุดในโลกแล้วนะครับผมนะไม่ว่าอะไรก็ตามผมพูดอะไรไม่รู้นะเหมือนคนง่วงอ่ะคนง่วงแล้วเขาก็พูดที่อะไรไปเรื่อยนะครับผมเอาตรงๆนะครับ quest แม่งก็ต้องวนอยู่งั้นนะการฟาร์มนะครับผมนะต้องสองร้อยห้าสิบอาจจะต้องสองร้อยสามร้อยหรือเปล่าถึงจะต้องเป็น quest ได้นะครับโอ้มี quest ด้านนี้ก็มีกว่าวะ ตัวอะไรวะเนี่ยหูดอนคีกสองร้อยห้าสิบเอาว่ะยาเก้เขาตึง ยัดเข้าไปไปรุ่นนะครับผมนะ มาครับ ถ้าอย่างนี้ถึงอะหาเตะตรงนี้ถึงปะ อ๋อไม่ถึง ไม่ถึงไม่ถึงนะครับก็พักนึงอะนะครับผมนะอ่าคลิปนี้ผมว่าก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวผมอาจจะไปฟาร์มก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูตอนผมฟาร์มแล้วกันว่าอาจจะเป็น timelapse นะครับผมนะในคลิปหน้าผมจะฟาร์มฆ่าซันจิให้ดูนะครับแล้วก็ฆ่าดอนคีให้ดูก่อนนะครับก่อนที่ผมจะอัพไอเนี้ยจนถึง หนึ่งพัน แล้วก็เปลี่ยนผลสติงให้ดูในคลิปหน้าเลยนะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวไปผลต่อไปเลยหลังจากสติงเสร็จปุ๊บใช่ปะไปผลต่อไปต่อเลยนะครับผมนะเออไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันนะคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมนะผมขอสักห้าสิบไลค์แล้วกันนะคลิปนี้จะได้มี อี พี ต่อไปเลยนะครับผมก็เพียงแค่คุณกดไลค์ Subscribe นั่นก็หมายความว่าคุณนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมที่เรียบร้อยแล้วเจอเจอครั้งหน้าครั้งนี้จากลาไปก่อนขอบคุณมากๆจากใจจริงที่รับดูจนจบครับผมอยากให้ผมทำอะไรใน King Legacy อีกก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้และถ้าหากว่าสนใจอยากจะส่งเป็นเรื่องของไก่ตัน King Legacy เริ่มต้นเพียงแค่สิบบาทก็มีโอกาสได้รหัสเลเวลตันตึงๆกดลิงก์ด้านล่างได้เลย แมมมอส The Shop ของเราสวัสดีครับ